ลักษณะพื้นที่ตำบลไสไทย ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มสลับเนินเขา มีแหล่งน้ำธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ กระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ บนเนื้อที่ประมาณ 54 ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับตำบลทับปริก ทิศใต้ติดต่อกับตำบลคลองประสมและทะเลอันดามัน ทิศตะวันออกติดต่อกับเทศบาลเมืองกระบี่ ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลอ่าวนางและตำบลหนองทะเล แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 7 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านสวนพริก หมู่ที่ 2 บ้านหนองกก หมู่ที่ 3 บ้านคลองจิหลาด หมู่ที่ 4 บ้านไสไทย หมู่ที่ 5 บ้านอ่าวน้ำเมา หมู่ที่ 6 บ้านแหลมโพ และหมู่ที่ 7 บ้านคลองหิน จำนวนประชากรทั้งสิ้น 11,612 คน จำนวน 4,580 หลังคาเรือน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม โดยมีมัสยิดกลางจังหวัดกระบี่ ซึ่งสำเร็จได้ด้วยพลังศรัทธาของชาวไทยมุสลิม และศาสนิกชนอื่น เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ ประชากรในตำบลไสไทยประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น ทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน สวนผลไม้ ทำประมง และที่ขาดไม่ได้คือ ธุรกิจการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นธุรกิจที่น่าลงทุน เนื่องจากสภาพพื้นที่ของตำบลไสไทยมีความอุดมสมบูรณ์ และมีเอกลักษณ์โดดเด่น ไม่เป็นสองรองใคร แม้ตำบลไสไทยจะมีความหลากหลายทางศาสนา แต่ชาวไทยมุสลิมและศาสนิกชนอื่นๆ ก็อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขตลอดมา ด้วยเหตุที่ว่า ความแตกต่างด้านศาสนาไม่ใช่ปราการขวางกั้นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวไทยมุสลิมและศาสนิกชนอื่นๆ เช่นเดียวกับคนชาติอื่นๆ ที่ชาวไสไทยเปิดอ้อมแขนต้อนรับด้วยความเต็มใจ ความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือน ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลไสไทยที่อยากแนะนำให้รู้จักคือ สุสานหอย 75 ล้านปี สุสานหอยแห่งเดียวในโลกที่อยู่ติดทะเล มีหลักฐานปรากฏว่าเดิมสุสานหอยแห่งนี้เคยเป็นหนองน้ำ ต่อมาเกิดการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลก น้ำทะเลไหลบ่าเข้าท่วมหนองน้ำ ทำให้ธาตุหินปูนในน้ำทะเลหลอมรวมเปลือกหอยใต้น้ำจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน เกิดเป็นแผ่นหินแข็งหนา ปรากฏสุดสายตาชาวโลก สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งที่ไม่ควรพลาด คือ ป่าพรุช่องสามแก้ว ความงดงามของผืนน้ำ ความชุ่มชื้นของผืนป่า รวมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่ยังคงรักษาความเก่าแก่แห่งอาชีพเอาไว้ จะทำให้คุณดื่มด่ำไปกับธรรมชาติรอบตัว แวะนมัสการพระนอนที่วัดสายไทย พุทธสถานเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2469 วัดสายไทย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 บ้านสายไทย รับรองว่าหาไม่ยาก เพราะอยู่ติดถนนสายหลัก มีโอกาสต้องไม่ลืมแวะไปเคารพสักการะ ก่อนเดินทางกลับ อย่าลืมหอบของฝากจากสายไทย ติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะครับ ย้อนหลังไปเมื่อพุทธศักราช 2539 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้มีการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย โดยประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 30 มกราคม 2539 ส่งผลให้การจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลมีผลบังคับใช้ทันที หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2539 จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ทำหน้าที่พัฒนาตำบลไสไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ในการพัฒนาพื้นที่ตำบลไสไทย องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย แบ่งการบริหารออกเป็น 3 ฝ่าย คือ 1. ฝ่ายนิติบัญญัติ คือสภาองค์การบริหารส่วนตำบล 2. ฝ่ายบริหาร คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และ 3. ฝ่ายข้าราชการประจำ ซึ่งทั้ง 3 ฝ่ายทำงานควบคู่กันไป ภายใต้กรอบกฎหมายและความร่วมมือร่วมใจของประชาชน สัมผัสความงดงาม สูดกลิ่นไอทะเล เปิดใจรับมนต์เสน่ห์ ไสไทย